ก่อนจากกันวันนี้ค่ะดิฉันมีเคล็ดลับวิธีการกินมื้อเย็นไม่ให้อ้วนมาฝากอย่างแรกเลยห้ามงดอาหารเย็นอ้าวบางคนบอกเอางดสิจะได้ผอมไม่ได้นะคะคุณถ้างดอาหารเย็นเมื่อกรดมันหลั่งออกมาแล้วปุ๊บไม่มีอาหารไปย่อยมันก็จะย่อยกระเพาะคุณนั่นเองแล้วเวลาคุณไม่กินมื้อเย็นร่างกายมันฉลาดเหลือเกินค่ะพอมันรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มื้อเย็นจะไม่มาเอาอีกวันก็ไม่มีเอาอีกวันเราไม่มีกินมันก็จะเก็บตั้งแต่มื้อกลางวันมื้อตอนบ่ายอะไรคุณเก็บไว้ไม่มีการเผาผลาญเพราะฉะนั้นเมื่อไม่กินทำไมเอ้ยน้ำหนักเราไม่ลดไม่ลดมันก็จะอ้วนอ้วนอ้วนแล้ววันหนึ่งคุณกินเข้าไปมันจะโยโย่ขึ้นมาเลยค่ะคุณร่างกายเราฉลาดเหลือเกินมันเหมือนกองกำลังทหารน่ะเฮ้ยไม่มีไม่มีเราก็เก็บเก็บตุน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  อย่างนี้เป็นต้นถ้าอยากผอมต้องกินแต่มันมีวิธีการกินนั่นเองและวันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะนำเสนอเมนูอาหารเย็นค่ะคุณคะซึ่งมันก็เป็นเมนูที่ดิฉันเนี่ยได้ทำเองที่บ้าน หลายๆครั้งหน้าอย่างนี้ทำอาหารเป็นนะคะคุณ และที่สำคัญกินแล้วไม่ตายค่ะ เมนูวันนี้คือสลัดแซลมอนต้นอ่อนทานตะวันค่ะ แต่ดิฉันมีความภาคภูมิใจจะนำเสนอพระเอกของเราคือต้นอ่อนทานตะวันนี่ ถ้าคุณจำได้สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีคุณปริ้นเจ้าชายผักเขาได้มอบกระบะนี้ให้กับดิฉันไปปลูกที่บ้าน และตอนนี้ผ่านมาห้าวันมันโตอย่างนี้แล้วค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้กาละแมพัชรศรี
ตัดแล้วตัดแล้ว
เบญจมาศตัดมาต้นที่หนึ่งเตรียมพร้อมสำหรับต้นที่สองใครได้กินรับรองตายรับรองตายใครได้กินรับรองตายสลัดของเธอใครได้กินรับรองตายตายตายอร่อยจนตายอร่อยจนตายเลย
ใครตาย นี่ตายตัดซะเฮี้ยนเลย เออล้างมันไปอ่ะช่วงนี้ก็แช่มันไปก่อนนะคะ ก็เป็นแบบผักสลัดซื้อตามซูเปอร์นะเดี๋ยวนี้นะเข้ามาเป็นถุงนะน้ำสลัดใส่อย่างนี้นิดนึง น้ำสลัดญี่ปุ่นนะเพราะมันจะได้ไม่อ้วนค่ะคุณแล้วก็ผสมวาซาบิลงไป เสร็จก็มาราดเลยตุ้มลงไปนี่ ก็ผสมคลุกเคล้านะคลุกเคล้าคลุกเคล้าใส่ลงไปนี่ ให้มันแซ่บ นี่ แล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยเสร็จละพูดเลย ก็จัดลงจานค่ะจัดลงจาน แล้วเราก็แซลมอนสี่แซลมอนแปะลงไปแค่นี้เองไม่ได้ยากพูดเลย แล้วเราก็ใส่ไข่ต้มยางมะตูมลงไปข้างบน แล้วปิดท้ายด้วยการโรยงาสักนิดหนึ่งเพราะงามีประโยชน์อ่ะนี่ โรยลงไป เสร็จแล้วค่ะคุณสลัดแซลมอนฝีมือดิฉันเอง นี่มันเรื่องง่ายๆค่ะดิฉันทำได้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันวันนี้ลาลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ